มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะนวดแก้โรคสมองเสื่อม
ค่ะ โอ
ค่ะ
ช่วยได้จริงๆจะบูมจ๋า
้
จ้ะ
ถึงแม้ยังไม่เป็นป้าก็นวดหน่อยเถอะพี่ว่าช่วงนี้นะ
เออ ใครก็ได้นวดหนูทีอ่ะพี่ปูเฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว ไอ้นี่ก็ไม่ได้เป็นโรคสมองเสื่อมนะสมองไวเกินไป
ไม่สมองเสื่อมจากความเป็นปกติของมนุษย์ <laughs> เลยเป็นอย่างนี้ไปดูนี้ดีกว่านะคะเขาบอกว่าผู้สูงอายุมักจะมีอาการหลงหลงลืมลืมนะคะแล้วก็จำอะไรไม่ได้อยู่บ่อยๆค่ะในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่12ก็เลยมีการนวดแก้โรคสมองเสื่อมนี่ครูทวินอภัยนิคมค่ะเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรบอกนะว่า
โอเค ค่ะ ค่ะ
อาการสมองเสื่อมนั้นส่วนหนึ่งเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่สะดวก
ค่ะ
การนวดก็เลยทำให้เส้นนั้นเส้นเลือดนะคะคลายตัวแล้วก็ทำให้เลือดนั้นไหลเวียนดีขึ้นแล้วก็ไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นด้วยนี่ดูท่าซ่อนะ
อ๋อ อยากนวด
ดูแล้วสบายๆนะ
ดูแล้วอยากนวด
การนวดแก้สมองเสื่อมนะคะเน้นบริเวณจุดสำคัญดังต่อไปนี้ท้ายทอย
ค่ะ
แนวบ่าเมื่อสักครู่แนวบ่าก้านคอนี่ก้านคอจุดกลางศีรษะนี่มีอีกนะคะเหนือหู
อือหือ
ใต้กกหูขมับแล้วก็บริเวณระหว่างคิ้วค่ะการกดจุดบริเวณต่างๆนะคะจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นช่วยเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองเกิดการคลายตัวเป็นการผ่อนคลายระบบเส้นประสาทในสมองทั้งหมดค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายไปตั้งแต่ศีรษะจนถึงกลางหลังแน่โอ้ยดูแล้วสบายสบาย
ดูแล้วอยาก
มาก
เนาะ
นวด
อ่ะ
ดูแล้วอยากนอนหลับตรงนี้เลยอ่ะ
เออ
ชัดมากเลยเนาะการนวดแบบนี้นะคะช่วยเรื่องโรคสมองเสื่อมแล้วยังสามารถช่วยอาการไมเกรนแล้วก็อาการออฟฟิศซินโดรมได้อีกด้วย
อ๋
ค่ะ
จัดไปเลยครูทวินบอกว่าจะฝากวิธีท่านวดง่ายๆให้เราไปทำเองได้ที่บ้านดูเลยค่ะ
อ
นวดตัวเองใช่ไหมเราประสานมือเขาอย่างนี้ ประสานมือแล้วก็ ประสานมือแล้วมือนี่กดบีบกันนี่ กดบีบในจุดต่างๆเพรียงหูนี่ก็กดได้กดได้ท้ายทอยนี่กดได้หมด เนี่ยกด ตั้งแต่หลังหูเนี่ยเรากดได้ทุกจุดตรงที่กะโหลกแข็งๆอ่ะ ซ้ำอีกทีจากท้ายทอยหลังหู แล้วเราจะนวดจุดกำต้น เรามือนี่มือจับหัวไว้นี่ จับนะมือนี้ แล้วก็กด ทุกจุดทุกจุดเมื่อกดเข้าไปเนี่ยให้มันเข้าไปในหัวเลย น่าถูกจุดแล้วมันเข้าบืดไปในหัว เราไปลองทำเองได้เมื่อข้างหน้าเรามือไม่ประสานเรามือมา จับหัวจับหัวแล้วก็ กดเข้าไป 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 เนี่ยกดเองแล้วก็เนี่ยกดนี่
เราไม่เหมือนนวดแต่เราเหมือนเรากำลังเป็น
เดี๋ยว กดกันอย่างตั้งใจ
เดี๋ยวนะคะ
ลิง
ปกติเวลาจะตัดกลับเข้ามาเราจะต้องมีอะไรใครบอกนี่ไม่มีใครบอกเลยแล้วสี่คนก็แบบน้องบัวบอกว่าพวกเราเป็นเด็กนักเรียนที่ตั้งใจมาก
ปวดกระหม่ำไม่มันเหมือนลิงมากกว่าค่ะพอดูออกมาแต่ละคน
ไม่ใช่แต่มัน work มากคุณผู้ชม
เออ ใช่ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบโอ้โหการกดแค่ตรงนี้หรือทำมือประสานกันแล้วไปที่ท้ายทอยเนี่ย
ใช่ใช่
สดชื่นเลยอะ
คือพอมันประสานปุ๊บมันทำให้มันมีแรงที่นิ้วโป้งนะในการดึงกดลงอ่ะ
ใช่
ลดอยู่
ตายรักจังเลยรักรายการนี้คุณผู้ชมลองทำดูนะคะง่ายมากเลยนะคะครูทวินฝากบอกว่านี่คือวิธีการกดนวดที่ทำให้เราสามารถช่วยตัวเองได้ที่บ้านนะคะให้
สบายอ่ะ
ค่ะ
สมองแบบตื่นด้วยเนาะ
อืมสบาย
ค่ะ
อะไรบูม
มาก
เวลาตื่นมาง่วงๆเนาะลองกดดู
ขำอะไร ช่วยเหลือตัวเองได้ขอบคุณครูทวินอภัยนิคมด้วยนะคะผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ